สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา React เติ้ลเฟิร์สวัน EP 2คือแฟนเติ้ลวันน่าจะรอกันนานมาก แล้วก็เจชานก็เพิ่งมี
Something
แค่เพื่อนกัน
มีโมเมนต์ใหม่ๆอัปเดตเยอะมากคุณเนี่ย
มีแฟนๆ ส่งโมเมนต์มาให้เราในต่อด้วย ขอบคุณมากนะคะ เราโพสต์ตาราง react ไปแล้วนะคะทุกคน ทุกคนไปเช็คคู่ที่อยากดูเช็ควันที่ได้เลย อยู่ที่หน้าโพสต์ช่องเราเลยค่ะ เรามาดูโมเมนต์กันเลยค่ะ นั่งตักให้ดูโทรศัพท์ประหยัดเก้าอี้พี่น้อง 100%นั่งเหมือนเดิมวันเกิดใครกันแน่ พี่น้อง โอ้ทำอาหาร ไม่ได้ส่งไปข่าวศพเอง
ในชีวิตจริงพี่น้องในหนัง
ก็เพื่อน
เพื่อน จ้า
สงสารอ่ะ จับมือแล้วทำผมทำไม ตั้งใจมากถ้าไม่พูดคำนี้ออกมานะ
อะไร อ๋อผมเป็นเอ็กต้ามาก่อน
ที่ไหนคะ
เป็นเอ็กต้าที่กรุงเทพครับ
เขาก็ไป cast ต่อเลยเขาไปอะไรต่อ
ไปผมไป
ไปไหน
เล่นเป็นเอ็กต้าต่อ
แล้วมึงจะเล่นตัวเอกเมื่อไหร่อะ
นี่ผมเล่นเป็นตัวหลักแล้ว
คือมึงไปทำยังไงให้มึงได้เป็นตัวหลัก
ไปเป็นเอ็กต้าก่อน
เออ
พี่นัทพี่หนุ่มพี่ซี
ค่ะเจอเพราะอะไรคะ
ไปเล่นเป็นเอ็กต้า
อุ้ยทำไมเขาเป็นเราวะเป็นหัวเราไม่ได้ว่ามาเล่นหรือว่าต้องไป cast เราต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มหรืออะไร
ไปต้องไปหาพี่ออปชั่นก่อนครับ
ทำอะไรบ้างคะ
ไปเจอครับ
นึกว่าจะตอบไปเป็นเด็กตา
ก็ไปเจอแบบว่าคนในค่ายด้วยครับแล้วก็แบบไปคุย
คือว่ากำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่จะให้หนูเล่นเป็นตัวเด่นๆเลยไม่ใช่เอกต้าแล้วไม่ได้เดินผ่านทางแล้วอย่างเงี้ยหรอ
ไม่น่าจะยัง
กูเอ็นดูว่าแล้วกูดูเต็มๆมากูสงสารพี่เอแค่
ปวดหัวปะ ปวดหัวปะ
กูดูอ่ะ
ให้รางวัล ถ้าไม่ได้อะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมาให้รางวัล
มันน้องโมเยโบ ฉันดูเต็มๆมาแล้วเหมือนกัน
ขอแบบนี้สักคนได้ปะ สวยเนาะ รู้สึกสวยเลยเวลามีคนเข้าข้างเรา
ก่อนเข้าฉาก NC
ดูปลายเลย คือมันขนาดนั้นเลยเหรอไอ้บ้า
คือพี่เติ้ลอะจะดูดวิญญาณต้นของเฟิร์สวันออกมาเลยป่ะ
คือปากเปิดไปหมดแล้วอะ จะบ้า ดูหน้าดิ ดูนี่ทำอะไรลูกฉันอะ
เป็นชื่อ
อ๋อแค่ชื่อใช่ไหมแต่ไม่จริง เอางี้เฉียดไหม
ไอไม่รู้ ตอบสิตอบสิ
เฮ้อ
เอาจริงปะ
ไม่รู้
ไปถามทำไม
สาวอ่ะ 56เลยเหรอ
เป็นชื่อเป็นชื่อเป็นชื่อ
อ๋อแค่ชื่อใช่ไหมแต่ไม่จริง
น้ำหมองน้องเลยนะ
ตอนนี้เฉียดไหม
อ้าว
แล้วให้น้องตอบทำไม
เต้นแล้วหนูถามน้องคือ
มันทำให้คิดไง
จริง
คุณเจเขียนมาจากไหนครับเนี่ย ไม่รู้ สงสัยเมื่อคืนใช้แรงเยอะไปหน่อย โอเคครับเพื่อน
ว้ายฉันเอา
แรงมากจะบอก
คือภาพในหัวตอนนี้นะ
อืม คิดถึงเจชา
คือสิ่งนั้น คือในห้องเก็บของ
คิดดีไม่ได้เลยแล้วก็เชื่อว่าในที่ดูอยู่ไม่มีใครคิดดีหรอก
อืม ต่อไหม เมื่อคุณทำ Q&A เอาของใครก่อนพี่เติ้ลก่อน เฟิร์สตอนน่ารักเฟิร์สห่วง กลัวเฟิร์สงอนรักเฟิร์ส อะไรอะชอบน้องเหรอ
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก อันนี้อะไรเฟิร์ส พี่เติ้ลตอนหล่อพี่เติ้ลตอนห่วงหึงด้วย
อืม
กลัวพี่เติ้ลไม่รัก อะไรนะชอบพี่เติ้ลรักพี่เติ้ล
อื้อหือแต่แรกล็อกหมูปะ
สนใจพี่เติ้ลตั้งแต่แรก แหมแล้วทำไม่เลือกดีตอน
เอาจริงๆเรานึกว่าอะไรพี่เติ้ลข้างคนเดียวเปล่าจ้าไม่ใช่นะทุกคนแก้ข่าว
ค้างทั้งคู่
อื้อหือ
มึงสงสัยปะ
อืม
ว่าชื่ออะไรอะกุมารอะ
อืม
อยู่ไหน
ดิ
ในคืนนั้น
เมื่อคืนผมทำตรงไหนไม่ดีหรือ
อยู่ใต้ถุนหรืออยู่บนบ้าน
หรือว่าแอบดูอยู่
ฉันสงสัยนะเว้ยตอนดูอะอ้าวแล้วกุมารไม่เห็นเหรอแล้วกุมารจะดูใครล่ะใต้ถุนหรือบนบ้าน
ไม่ได้ยินเสียง เออ
เปล่าครับ
คือ
หรือว่าแบ่งกัน
โอ้ยไอ้บ้า
เงินทอง
ไอ้บ้า
แล้วเอามาพูดกัน
ไอ้บ้าไอ้บ้า
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นนะ
ดีมากด้วยแต่ เราค่อยคุยเรื่องนี้ได้ปะ ใช่แน่ๆผมไม่เด็ดพอจริงๆด้วย
อันนี้คือขำมากอะ
พอได้ลองแล้ว คุณเจตเลยเห็นผมเป็นได้แค่เพื่อน ไม่ใช่แล้วมันยังไงล่ะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อน แต่ มากกว่าเพื่อนนิดนึง
เอายิ้ม
ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันก่อนโอเคปะ ไปไปก่อนไป เป็นไร ฮะ เป็นได้แค่เพื่อนครับ เรารักกันมาตั้งแต่ชาติ โอ้ย พอเลยพอเลย เป็นเพื่อนกันไปก่อน โอเคปะ
เพื่อนอยู่นั่น
โอเคครับ เพื่อน เมื่อคืนผมทำอะไรไม่ดีหรอ
เพื่อนเขานอนจับมือกันนะทุกคน
มันเร็วไปขอทดลองซ้ำเพื่อนจะสุนิฐานคือตอนที่เขาเอาหมอนข้างออกอ่ะคือฮามาก
อืม
ไอที่เขาไปร้องอันเนี้ยโดนคนตกเยอะมากเลยนะ
อืม แล้วดูเสียง
จริง ทุกคนคิดว่าลิปซิงค์อ่ะส่วนมากอ่ะแบบ เพราะมากอ่ะ
เขาเกิน แล้วเสียงข้างคนมากสองคนอะ แบบเกิดมาคู่กันอะ
อันนี้แฟชั่นมึงใส่ปะ
นี่เฟิร์สวันยังไม่เจอแผ่นเสียงอีกแล้ววะ
อ่ะ
คนที่ไม่เคยเจอแผ่นเสียง
โอ้ยเพื่อนหวานลูก
ทำไมแมวตัวนี้เอาแต่ใจจัง
อันนี้เรื่องใหม่ปะ
ก็เคยบอกแล้วไง ว่าถ้าแมวมันชอบใครมากๆมันก็ขี้อ้อนมากๆเหมือนกัน
โอ้
ว้าย
ทำไมแมวตัวนี้เอาแต่ใจจัง
จะพอเห็นปะ เอาจริงเราจะตายกันหมดนะเรื่องนี้ออกเราจะตายกันหมด
ที่ว่ายูทูบเบอร์อะไรปะ
อืมเนี่ย
อืม
เอาจริงปะ พี่ต้นหล่อมากอะเอาอย่างเงี้ย
เราจะเจอกับสิ่งที่ น่ารักที่สุดในโลกหนึ่งสองสาม เรารักในความน่ารัก
ชีวิตจริงเป็นอะไรนะธงเขียว ซีรีส์ก็ธงเขียว
ไม่อยากมีแฟนแบบนี้อะ เนี่ยไม่อยากมีแฟนแบบเนี้ย
เฮ้ย ปิงปะปิงปิง อืม สวยมาก
สวย เสียงในหัวกูเมื่อกี้
แป๋วมากตาโตยิ้มหวาน
เห็นป่ะตอนหลังจะทำหน้าอะไรนะ
พญานาคน้อย
อืม
เป็นคนที่ทำแล้วน่ารักที่สุดอะพญานาคน้อยอะ
อืม เอ้า เฟิร์สวันกินกับอะไรอร่อยคะ
เต้นไงคะ เออว่าไป
แผ่นเสียงแผ่นเสียง หน้าเกือบง่ายเมื่อกี้
แต่ผมไม่กินผักนะไม่เป็นไรพี่กินเนื้อผมกินเนื้อพี่กินผักได้อันนี้
ค่ะ
เอางี้นะไม่มีพีเตอร์เฟิร์สวันจะอยู่ยังไง
จริง safe zone ของเขา
เออจริง พีเตอร์คือ safe zone ของเฟิร์สวันเลยอ่ะ
เออพี่เติ้ลเอ็นดูเฟิร์สวันมากอะ
อืม
แบบอบอุ่นอะ
ไม่เป็นไรพี่กินเนื้อผมกินเนื้อพี่กิน
ดูเสียงที่พูดดิเป็นคนใจเย็นมาก
อืม โอ้โห คือแกเข้าใจคำว่าสับละเอียดปะคนสวยเอว 27ฮะ
เอลยี่สิบเจ็ด
อ้าว คุณพี่
ไว้แล้วมึงจะมารักกันตรงนี้เพื่ออะไรวะฮะ
อืม
มึงจะรักกันตรงนี้เพื่ออะไร มึงจะรักกันตรงนี้เพื่ออะไร
กูจะรู้อ่ะ
เมมเต็มปะ
เออ
เห็นว่าเมมเต็มปะ
อืม
ดีนะคนข้างหลังอัดไปให้อ่ะ
เออ เป็นการสั่งให้ลบด้วย ลบก่อนลบก่อนเนี่ย แล้วถ่ายใหม่ปะ หรือเขาจะ
คือคุณพี่ต้องถ่ายเยอะขนาดไหนถึงขั้นเมมเต็มอะ ทุกคนต้องเคยเจอเหมือนกันที่ถ่ายอยู่แล้วเมมเต็ม อันนั้นคือ จังหวะชีวิต
ยุงกัดจริง
กัดมันเลย
ๆยุงตัวนี้ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าผมเป็นอะไร เพื่อนบ้านผมเป็นอะไรอะ
ตรงนี้ไงแล้วผมก็เลยชี้
ดึง ในซีรีส์อะ
วันนี้แน่เลย ปะไม่รู้ สองคนเนี้ยคือเสียงสวรรค์ปะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ เสียงเพราะทั้งคู่เลยอะ
คืออยากตั้ง playlist อะ แล้วก็ฟังเยอะนั้นอะ
อยากให้ cover เยอะ
อืม โอ้โหแล้วมองหน้ากัน คอเคล็ดแล้วมั้ง คือร้องสามคนมองหน้าสองคน ยังไม่ทันคำ เป็นน้องปังอีกแล้วทำไมวะ
ๆก็เขาไปคู่คู่ไงปังอยู่คนเดียว
ไหน
แต่ไปสุดที่ตรงไหน ความรักมัน
กูรอดูน้องปังไงมึงใช่ไหมตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยต้องออกแล้ว
ไม่เอา เอา
ไม่น่าเหมือนกันนะ
เออคล้ายๆกันนะเหมือนพี่น้องก็เชื่อ
เนี่ยกูจะสร้าง playlist ใน YouTube ละ กูอยากไปแบบที่เที่ยวแล้วมีสองคนนี้ร้องอะ
ฮ่าฮะ
เข้าใจปะแบบผับแบบเนี้ย คือเราสามารถพบเจอเขาได้ที่ไหนอะ
สวัสดีครับ คุณคือ ผมอินทัศน์ มาสมัครเป็นตากล้องแล้วก็กำกับภาพครับ
ที่จะไม่ฟัง spoil มาเหมือนกับว่า เขามี
ผมขอถามข้อสุดท้าย
เหตุผลที่เขามาสมัครอยู่
ต้องจีบชอบคุณยังไง ถึงจะรู้ตัวเหรอครับ รู้ตัวนานแล้ว คุณว่าหมากับแมว มันจะ อยู่ด้วยกันได้ไหมครับ ไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้อง เมื่อก่อน หรือว่าตอนไหนก็ตาม ดีเลยครับ อินก็ยังคงสม่ำเสมอ เห็นไหม ขนาดหมากับแมวไม่เหมือนกัน ยังอยู่ด้วยกันได้เลย
เฮ้ย อันนี้ teaser
อืม
จุ๊บกันเลยอะ
เออ วันนี้ขอไม่ออกกล้องแล้วกันนะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
อันนี้ขอไม่เอากล้องแล้วกันนะ
ไม่แบ่งกันดูอะ
คุณ
Don't say I love you เขาไม่ได้พูดว่ารัก
แต่เขาพูด ถ้าไม่มีพีเตอร์ผมก็ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงพีเตอร์ทำให้ชีวิตทุกวันนี้มีความสุขมากๆอะไรอะถ้าใน part ที่เราไม่มีน้องเราก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าภาพตอนนี้มันจะเป็นยังไง ซึ่งเลยรักนะยายแป๋วรักพีเตอร์เหมือนกันครับ ทุกคนรักเฟิร์สที่เป็นเฟิร์สนะสู้ไปด้วยกันครับ
อบอุ่นอะ
อีกทีสิ ดูแต่งหน้ามาเขาเรียกว่าอะไร makeup ปะ
อืม ไม่ใช่ฟิลเตอร์อะ คือไม่ใช่ฟิลเตอร์อะ
โคตรจึ้งอะ
คือคุณพี่ใช้กล้องอะไรอะ ดูดิ ตัวจริงต้องสวยมากแน่ๆเลย อันนี้แค่ผ่านกล้องนะ
นี่
อยากเจอตัวจริงเลย
อืม
อันนู้นน่ะเสาไฟฟ้า แต่ว่าอันเนี้ย เสาหลักแห่งความน่ารัก
เฮ้ย
ไปเลย
ไอ้บ้า
ไปแล้ว
เขินเขิน
ไปไหน นี่
ไม่ใช่น่ารักจริงอ่ะดูดิ
อันนู้นน่ะเสาไฟฟ้า
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่า
ฮีก็ดูรักเมียเพี้ยนๆของฮีจริงๆแหละ เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว
แกยังว่าลูกเรา
แคปชั่น
ฮีก็ดูรักเมียเพี้ยนๆของแก ตลกหน้าหล่อคนนี้เป็นของใครเฟิร์สวันแฟชั่นนิตยสารยืนศูนย์เพราะไม่มีใครกล้ายืนด้วย
ไม่ยืนศูนย์ครับมีพีเตอร์ยืนด้วยตลอด
โอเค จบนะ
Oxente, nega, o que foi isso no teu pé?
แฟชั่น ยืนศูนย์เพราะไม่มีใครยืนด้วย
แล้วมองถุงน่อง
Oxente, nega, o que foi isso no teu pé? Plataforma de sair do
คุณนึกว่าจบที่ถุงดองแล้วนะยัง
รองเท้าด้วย
พอเป็นดาราซีรีส์เนี่ยมึงแสบตากันตั้งผมตรงเนี้ยเหมือนทุกเรื่องเลยอ่ะทุกคนเลยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ความจริงนะ
ทำไม
แต่
แล้วไม่ได้ฮิตมากดาราชายทั้งดาราชายทั้งทรงนี้เท่านั้นน่ะ
แต่เขาก็นี่ผมอ่ะเขาก็จะคอยยก
เออยกโคน
ยกโคนยกโคน
แต่มันก็ต้องอยู่
แต่ปลายอะมันปิด
ตาปะ
เออปิดตรงตาตลอด
ผมตรงเนี้ย
เหมือนคนมีหน้าม้า
ทุกคนเลยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ย เงี้ย
ความจริงนะ
ทำไม
แต่
อืม
ชื่อเติ้ลเหรอคะ
ชื่อเติ้ลฮะ
นึกว่าชื่อไมค์
ไม่อะไรฮะ
ไมค์บอยเบ
แล้วปิดหน้าหน่อยละ
ไม่ได้นะ
อ้าว
ปิดหูอยู่
เปิดอะ
ชื่อเติ้ลเหรอคะ
ชื่อเติ้ลฮะ
นึกว่าชื่อไมค์
ปิดหูยังไงได้ยินหมดเลย
ดูตาดิ
แล้วปิดหน้าหน่อยละ
ไม่ได้นะ เสียงก็ไม่ชอบ เหมือนเมื่อเช้าอ่ะ
เอาเขาบอกอ่ะห้ามขึ้นเสียง
จริงเหรอห้ามขึ้นเสียงเหรอต้นเขาขึ้นเสียงไหวแล้วดูเสียงเขาแบบดูเป็นคนแบบ
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เติ้ลขึ้นเสียงใส่ผม
จริงปะเนี่ย
ผมอุตส่าห์เอาลูกชิ้นไปป้อน
เอาลูกชิ้นไปป้อนด้วย เออ แล้วทำไมเราไปขึ้นเสียงใส่เขาคะ
ก็เขาจะป้อนแล้วเขาไปกินเอง
ยังไม่ได้กินเลยแค่แกล้งเฉย
ยังไง
คือทะเลาะกันก่อนมาแล้ว
อืม เขาขึ้นเสียงใส่ด้วยนะ
เล่นมาอยู่นะ
เอาดีๆเฮ้ย
โอ้วีเหรอ
แค่เนี้ยนะ ได้ยินว่าเขาบอกว่าอะไร โอ้วีเหรอ
เสียงหน่อย
ก็ต้องไปแกล้งเขาก่อนนะลูก
งอนแล้ว
เศร้าเลยเติ้ลตัวอีกหนึ่งแมท
ก็ขึ้นเสียงก็ไม่ชอบ เหมือนเมื่อเช้าอ่ะ
เดี๋ยวนะ ใครผิดคะ
เมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้น
เอาเขาบอกอ่ะห้ามขึ้นเสียง
จริงเหรอห้ามขึ้นเสียงเหรอต้นเขาขึ้นเสียงไหวแล้ว
แค่พี่เองนะยายแป๋ว
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรจริงยายแป๋วก็ไม่ผิด
แต่อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
<laughs>
อยู่คนเดียวมาตั้งนานไม่อยากรู้สึกมีแฟน คิดถึงคนเก่า คนเก่าเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนไทยเป็นอะไรกับคนเก่า
น้องเฟิร์สในโทรทัศน์
ฮะ โทรศัพท์ อ๋อเดี๋ยวฟังพี่กบพูดแบบนี้
พอจะมีโอกาสเห็นคลิปน้องเฟิร์สในโทรทัศน์
โทรศัพท์
ไม่ใช่โทรทัศน์พี่มันคือโทรศัพท์
โทรศัพท์นะทุกคนโทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์ลูกเราเพิ่ง3 ขวบ
เฉาก๊วย ดวงฤดี
ไปดูปะ ไปดูดู
เออดูประมาณครึ่งหนึ่งได้
สวด คนนี้ยินสวด ตึ๊กตึ๊ก
ไอ้เพื่อนอันนี้คือส่งข้าวเหรอ
ไม่ เขมจิราอยากรอดเพราะว่าเขมจิราอยากเป็น ซอเศรษฐี ยังเป็นไส้กรอกเหรอซอเศรษฐี
ผมมันตลกผมมันตลก
จังหวัดเชียงใหม่แล้วขอนแก่น
แอปเนี่ยคือต้อง
โรยเกลือฮะ
สำเนียงยัง
เชียงใหม่สิ
สตรอเบอรี่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ปฏิเท
พี่ลองมาว่า speak อังกฤษอะ
เก็ตมีแป้งอย่างเดียว มีแค่
เอาฉันมาทำอะไรตรงนี้
อืม
สั่งเลย สั่งเลย
อยู่นี่ กินข้าวถามอะไรครับ
ชอบคนยังไงฉันไม่ชอบคนใส่วิกอะ
ทำไมมือนุ่มจัง เหมือนผู้หญิง
เพื่อนวันน่ารักน่าเอ็นดูนะ
ผู้หญิงอะไร ผมนี่ผู้ชายทั้งแท่งนะฮะ
ครับ หนึ่งสองสาม
กูเหนื่อยอ่ะ
อาอีอู รายได้ดูทุกวัน นิ้วเดียวนิ้วเดียว
ทำอะไรเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่
ก็มันเหนื่อยแล้ววะ
แอปเนี่ยคือ
ไม่พี่เติ้ลเหนื่อยบ้างไหม
เออทำไมกูเหนื่อยวะ กูดูว่ากูเหนื่อยวะ
เฮ้ย
เมื่อเราอยากจับมือแฟนแต่โดนจับได้
ใช่ซึ่ง
ชื่อเหมือนพ่อเพื่อนเลยอะ
<laughs>
ไปแก้ให้หน่อยอ่ะ
เราล้อตั้งแต่เด็กใช่ไหมเนี่ย
ชาวิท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 
ตาไม่ช่วยไหม
อ๋อชื่อพ่อเพื่อนที่เรียกล้อพ่อเพื่อนกันอะ
ทำไมไม่แก้ เอ้าผมบอกผมเล่นเป็นชานวิทย์อ่ะ
อ๋อผมเล่นเป็นชานวิทย์แล้ว
และชาน่ะก็ไม่รู้
ที่เป็นคนซื่อๆเป็นคนตรงๆคิดอะไรก็พูดออกไปเลย
คือเขาเป็นคนซื้อผมเป็นคนค่ายครับ
เป็นคนค่ายคนซื้อแล้วนี่ก็แล้วก็ค่ายหลายแม่น
อืม
อะไรแม่
คนซื้อแล้วผู้จัดการเป็นไรเดอร์
สตรอเบอรี่ครับมีคาราเมลนิดนึงเป็นช็อกโกแลต
เอ้ยสำเนียงยังไหมล่ะ
ยังไงสิ
สตรอเบอรี่
เข้าสู่รายการชั่วโมงภาษาอังกฤษ
อืม
ครับผม
Strawberry and
ช็อกโกแลต
เออชุบเลย
อืม
chocolate
ช็อกโกแลต
and
แอน
and มด and มด
and มด
แอนมดอ่าโอแสดงว่าไม่เหลือแล้ว
มดมด มดขึ้น
มดจ้ะ
ปิดฟ้าไม่ขึ้นแล้ว
มดมดมดเลย
มดเอากินไม่ได้
แล้วไม่เรือ
หมดแล้ว
แล้วไม่เหลือแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
มดแล้วค่ะเพราะว่าเราไปที่ไหนแล้ว
แอนมด
หมดแล้ว
มดมดที่เป็นสัตว์ร่างกายเป็นหมดแล้ว
ซีรีส์
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
เขาไปถ่ายกันกี่ปีกี่ชาติ
เอ้ยสำเนียงได้ปะ
หมดแล้ว
ประมาณ
หมดแล้ว
7
มันภาษาอะไรได้อะ
7 ชาติ
อืม
7 วัน
เอาอยากรู้เพราะว่าการปล่อยแบบบางทีมันจะมีบทสวดอะไรอย่างเงี้ย
เปิดคณะตลกปะ
บทสวดอะไรอ่ะก็คือแบบสัพเพ
หัวไวมากอะ
สัพเพสัตตา
อืม
แบบกูคิดไม่ทันแล้วกูปวดหัวเลย
อนันต์ปะ อนันตปัจชเย
ปฏิเทเทนะ
เยเจ
เอาไปเตะอะ
ปฏิเทเทเท
โอ้ยเก่ง
เอาไปขอโทษ
เอาไปเด็ดตึ้ง
ขึ้น แป๊บนึงนะไลฟ์กี่ชั่วโมง ชอบสั่งอะไรจากไลน์แมน
โอ้โหจริงๆถ้าถามว่าชอบสั่งอะไรจริงๆเราเนี่ยสั่งทุกอย่าง
เอาแบบไม่จริงก็ได้
เอาแบบไม่จริงนะน่าจะโอ้โหยากละ ไม่ได้เตรียมมาด้วย
มาสิ
จริงๆนะ เครียดเลย
อุ้ยด้านนี้ดังกว่าครับพี่
ไม่ได้ยิน อันนี้หนูได้ยินคนเดียว
อ๋อ
เอ๊ะ
ชาญวิทย์ชอบอะไรในตัวมันวะอยากรู้
จบ จบ
anything
เป็นไร เอาเป็นแฟนกัน
เฮ้ย
แฟนกัน
จบแล้ว
เฮ้ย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 
เป็นไร เอาเป็นแฟนกัน
ตอนบีฟเติ้ลยืนก่อนน้องจากข้างหลังจนพี่ทีมงานเดินมาขอให้แยกกันแป๊บนึง
เดี๋ยวมา คุณพี่
โอ้ยตาย
เดี๋ยวดิ ภาพประกอบ
พี่วาน พอแล้วหรอพอแล้วหรอ
อื
ไม่มีรักยิ้มด้วย
ผมให้ได้มีทั้ง5 สีอะ แต่ว่าคุณต้องเอาจากปาก
เฮ้ย
บ้า อย่ามาทำอย่างนี้พี่เติ้ลอย่าร้อง
ต้องเอาจริงนะนั่น จบแล้วค่ะทุกคน อันนี้โมเมนต์แบบเหมือนรวมความฮาของทั้งคู่มา
จริง ใครมีโมเมนต์อะไรเพิ่มเติมฟินๆน่ารักน่ารักอยากส่งให้เราก็ส่งได้ผ่าน TikTok นะคะ
ใช่ เจอกัน EP ที่ 3 นะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย